บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องเทิงหลังคาเลยจ้ะนี่ ดอกคูณงามงามก่อนสงกรานต์เนาะจ้ะ เหลืองอลามเนี่ยพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์กระตรง
ใช่ไหมคะ
คลายร้อนก่อนสงกรานต์นะคะ ร้อนร้อน
แล้วเราก็หมัก
เย็นไหมลูกเย็นไหม อุ้ยเย็นไหมนี่นี่เย็นไหม
ติดยัง เพราะว่ามันต้องปล่อยทิ้งไว้ อ้าวน้องพี่ปอยหมักผมอยู่ มีไอ้ที่คีบปะ อะไรนะ มาเอาที่คีบผม
อ้าวสาผมสาผม
มาผม
เออเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มเอา
มันเจ็บ
วาย แมวไม่เก็บ เจ็บไหม
มาเหรอ
อ้าว มันห่อนนะพี่น้อง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปล่อยเล่นน้ำ อืมตัวหน่อยสนุกกว่ามูเลยไว้ เอาหน้าบ้านนี่ละจ้าไม่ต้องไปไกลเนาะ
มามาฝั่งนี้ค่ะ ที่นู่นอ่ะ เจ๊ ใช่ไหม
เล่นไปน้ำกระสาหัวไปน้ำมานี่ มาได้มาเย็นเย็นน้ำกันผู้ใดห่อนมามามา
มัด แกให้หน่อย
มาสุดท้ายพี่น้องเอ้ยปื้มสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วย
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาสุดท้ายไปมาสิบเล่นพี่น้องมาหอดละโดดลงโลด ห้ามกันเลิกเรียนจ้า เล่นน้ำที่หลังเขาเนาะ มาได้จ้ามาเย็นๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย